สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มารับให้เราเพื่อนสุขทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เข้ามา อ่า ในสำนักงานนะคะก็สิให้พี่น้องดูได้ทั่วไป เอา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  สวัสดีค่ะแม่จ้อย แม่หยังคือถือพงถือพานมาบัดนี้เอา มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้ว
เปิดพัดลม ไม่ให้แน่นอนเดต้า
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
ไอ้แม่อยู่ใส่
ไปจั่งใดมาจั่งใดแม่
ก็มาจังซี่ล่ะ
<laughs> ไปจั่งซั้นมาจั่งซี้ เมื่อยรถบ่เกาะ คือสิบ่เมื่อยส่ำขี่ยานพาหนะมาดอก <laughs>
คนอย่างฉันบ่มีคำว่าเมื่อย
ป๊าด คนอย่างฉันบ่มีคำว่าเมื่อย แม่นความเลาอยู่พี่น้องเลาบ่มีคำว่าเมื่อย
พรเธออยู่ใส่
อยู่พู้นแหม เลาอยู่พู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กัน
ค่ะ
น้องเย็นนี่ล่ะ
แม่เขียวใบโพแม่เหลือไหม
อยู่ร้านค้า
จ้า กินกับหยัง
ใช่มันไปซื้อมันไปซื้อยาแก้ไอไม่ฉัน
กินข้าวกับหยังก่อ ตำแจ่ว ตำบักหุ่ง ต้ม ฮะ มีรสชาติอยู่บ่ เอ้า ก็บ่แม่นต้มจืดตั่วคัน ต้มนัวตั่วคัน แพรวพราวกินหลายเด้อ พุงออกเด้ <laughs> โอ้ เสียงเครื่องบิน ป๊าด ลมดีอยู่เดะ แต่ว่าหากร้อนร้อนพี่น้อง ลมน่ะดีโพดแต่ว่าหากร้อน เบิ่งอั่น สวนหย่อม สวนหย่อมนะคะ ต้นไม้สดชื่นมากแสดงว่ารดน้ำดีนะคะ รดน้ำดีหลาย ดูแลดีก็เลยต้นไม้สดชื่น จุดเช็กอินที่นี่ค่ะ จุดเช็กอินที่นี่นะคะ พี่น้องเรานะคะ สำหรับพี่น้องสิมาวันที่ยี่สิบห้านะคะ เราก็มีหม้องจุดเช็กอินให้พี่น้องเด้อนะคะ เราเฮ็ดจุดเช็กอินให้แล้วนะคะ พู้นน่ะมีฮอดกังหันลม
มาถ่ายเบิ่งนี่ นี่แหน่ นี่แหน่
เวทีที่เราจะแสดงวันนี้นะคะ
พี่น้องเขาเจ้าเคยเห็นรูปบ่ โอ้ยบ่ได้มัดมาแก้เด้อบัด
หน้าบ้านแม่เจ้ยนะคะ
สิออกมาแก้แหม
แล้วนั่ง
เสี่ยอ๋อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาไส
ฮะ
มาไส
แต่ในบ้านครับ
กินข้าวกินน้ำไป
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปหยังในบ้าน
ไปกินเขาวครับลาบก้อย
โอ้ ไปกินลาบก้อยคือบ่โทรเอิ้นแหน่
อืมผมมีเบอร์แล้ว
เอ้า คันจั่งใดบ่มีเบอร์ก็เฟซนั่นเด้
โอ้ย
คันคนสิเอิ้นกันน่ะ จั่งใดมันก็ได้เอิ้นอยู่ดีหั้นล่ะ
ไปส่องไฟ ส่องไฟใส่กันไป
ไปเฮ็ดหยังเกาะ
ส่องไฟเอ้าเขาเห็นพระมาอย่างสนะ ส่องไฟส่องไฟ
ตุ๊กตา
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าอ้วน
ครับผม
เอามาแต่งตัวดูดีแท้
เอ้า ก็ธรรมดาธรรมดา
แต่งตัวหล่อแท้ คือว่าอั่น
นะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือแต่งตัวหล่อแท้ ไม่ใส่ฮอดรองเท้าผ้าใบ
มาจากตลาดครับ
อ้าวตลาดไสอะ
ไปส่งงวดเอ่อภาระงวดรถ
<laughs> หมดภาระ
หัวหัวกะมา เงินก็บ่ได้ใส่ดอก
<laughs> ฮะ
เออส่งงวด
เอาจั่งใดจั่งบ่ได้ใช้
เอาส่งงวดรถหมดเดี๋ยว
อ๋อส่งฮอดรถเบิด
ครับ
ฮ้วยก็ได้ใช้อยู่นั่นตินั่นแหละเขาเอิ้นว่าใช้เงิน <laughs>
มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิเมียบ้านไปธุระอีกอยู่นี่ไปโอ้
เอาเมือบ้านบ่มื้ออื่นนี่
ครับมื้ออื่นเมียบ้านไป
อ๋อ เมือจักมื้อ
ห่วยสิบ่ อาทิตย์สองอาทิตย์อยู่บ่
ฮ้วยคือสิเมือโดนแท้
ธุระยาวเด้บ่าคันได้ไป
ธุระยาว
ธุระยาวพอ พอมาโดดแล้วบ่เมียบ้านจักเที่ย
แม่นบ่
แม่น
ฮ้วยสิบ่คิดฮอดป๋าอ้วนบ่บัดเนี่ย
ก็กลับมาให้เก่าล่ะแต่ว่าให้ไปก่อน
เออนั่นล่ะหมายถึงว่าเมือโดนน่ะสิบ่คิดฮอดติ
ไปสิไปยามลูกชายอยู่หัวหิน วันเสาร์ วันศุกร์เดินทาง พยายามลูกชายอยู่หัวหินพอลูกชายเรียนอยู่
ค่ะ
โรงเรียนนั่นโอ้ยโรงเรียนนายสิบทหารบก
อืม
เขาเปิดเยี่ยมก็เลยสิลงไปครับ
ค่ะ
เวลาวัน สองสามมื้อไปเยี่ยมลูกก็เลยก็กลับมาก็จะเป็นอาทิตย์ วันนี้ก็จะไปธุระต่ออยู่ สมุทรปราการ เลี้ยงลูกลูกเขยลูกสาวอีก ก็สิคิดว่าโดนอยู่
โดนอยู่ติเป็นอาทิตย์พู้นล่ะติซั่วสิแล้ว
ครับ เป็นอาทิตย์พุ่นละอ่าเป็นอาทิตย์ตัวก็ที่แล้ว
ก็พอดีเป็นสองอาทิตย์
พอดีกันไปไปคือสิไปเคลียร์ให้มันหมด
มาก่อนยี่สิบห้าเลยเนาะ
กลับมาก่อนอยู่ ก่อนมีหายอยู่
อืม เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็สิอยากอันนั้น
อ๋อหาบ่เห็น
หาบ่เห็น
แม่นแม่น
ป๋าอ้วนไปไสป๋าอ้วนไปไสเพิ่นรู้จักเด้
เออนั่นนะก็เลยสิบอกเลยสิบอกครับพอดีบอกบอกผ่านคนส่งครับ
ป๋าอ้วนป๋าแดงเพิ่นรู้จักเด้
คันบ่เห็นหน้าคือไปธุระบ่อนมา
คันบ่เห็นหน้าคือไปธุระบ่ทันได้มาแต่สิมาคือเก่าหั้นล่ะพี่น้องนะคะมาคือเก่าบ่ให้ไปไส
ครับ มาคือเก่าครับมาเก่า บ่ได้หยังไปดอก
ป๋าอ้วน
เสียปลาก็พอได้ใช้
เสื้อผ้าก็บ่ไปหลาย
โอ้ยเต็มห้องนี้ครับบอกไปบ่หมดดอก <laughs> เอาไปพอใส่
แม่นบ่ โอ้ สุดยอดสุดยอดป๋าอ้วนนะคะ
มาอยู่ห้าหกเดือนแล้วเนาะวันเมียบ้านไหมครับ
คนทำงาน หกเดือนบ่ทันเมือบ้าน หนูเมืออยู่เทื่อละ
นั่นแหละ
เทื่อละคราวเมือว่างหั้นนี่
เนี่ย คนส่งเออ
ว่างหั้นนี่ว่าสิเมือโดนโดน
คนส่งกันยังไหนเมียอยู่ดิ
พอผู้ใหญ่บ้านก็ อ่า LINE บอกให้
อ่า
เข้ามา ก็ได้เมืออยู่หว่างสามสี่มื้อนี่ล่ะก็เลย
อ่า
ก็เลยได้เข้ามา
คนส่งกันยังไหนเมียอยู่ปลาอ้วนบ่ได้เมียจักเที่ยอยู่
น้าก็อย่าว่าเถาะเมือว่างหั้นนี่อั่น
เออ
ว่ามันสิเมือบ้านโดนโดนนั่นว่าสิมาเฮ็ดเวียกนั่น
มื้ออื่นกับ
ก็ขึ้นไปอยู่ในเมืองเนาะ หมู่ว่ามันมีงานให้มาช่วยงานแหน่ก็ขึ้นไปอยู่ในเมือง
มื้ออื่น
ก็บ่ได้ มาฮอดก็บ่ได้คุยกับแม่พอสามความ คุยกันคราวเดียวกินข้าวนำกันแล้วก็
มัน
ขึ้นไปเฮ็ดเวียก
มีธุระตก
จั่งกลับลงมาหว่าง
มันมีตัวค้างธุระตัวค้างในบ้านก็หลายอยู่กันไปคือสิเคลียร์ให้มันแล้ว ให้มันแล้วแล้วมันจังสิแล้ว ธุระครอบครัวก็มี เวลาลูกลูกก็ไปเรียนกันเขาเขาก็สิได้เปิดให้เรียน
ลูกชายหรือลูกสาว
ลูกชายอันที่ให้เบิ่งนั่นล่ะเป็นทหารนั่นล่ะ
แน่
ไปเรียนในสิบ
สิบ่เปิ้นเอิ้นป๋าอ้วนเป็นปู่บ่บัดนี้
โอ้ยเรียนได้ไม่ยาก
สิบ่ได้ คือว่าล่ะเนาะ
อืม
ลูกชายไปเรียนอยู่พู้นก็สิพ้อผู้สาวหลาย โอ้ บ่กล้าเอิ้นปู่ดอก <laughs> อกหักแล้วอกหักแล้วคิดว่า
อ่ะ
<laughs>
ตลาดก็อยู่นี่เด้อยู่ค่ายเปียมนี่เด้ลานเป็นนายสิบอยู่ค่ายเปียมเป็นจ่าอยู่
อยู่ไสเกาะ
อยู่ค่ายเปียม
บ่
ค่ายเปียมน้ำพอง
อืม
หลานชาย
แสดงว่าตระกูลนี้มีแต่ทหาร เป็นนายทหารเป็นนั่นรั้วของชาติ
แม่น เป็นลูกของชาติแต่บ่มีผู้จะเป็นตำรวจแต่คน <laughs> เป็นทหาร
เอ้า ก็ทหารก็อันนี้เนาะ
อืม มันนั่นทั้งหลานนี่เสียเขาเจ้าเป็นทหารทหารอากาศคนผู้หลานเขาก็เลยเป็นทหารมันเรื่อยๆ
เอาเดินทางปลอดภัยสิเมือมื้อใดล่ะป๋าอ้วน
มื้ออื่นครับ
เมือมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่น
คันว่าสิได้เมือนี่ใจจดใจจ่ออยู่เดะนี่
ก็
แม่นบ่
ก็บ่ปานใดดอกก็เพราะมันก็ก็คิดว่าสิไปอยู่แล้วมันก็ต้อง
บ่แม่น คันคือขนส่งคันว่าสิได้เมือนี่เป็นเป็นมันมันอยู่เดะ
อ๋อแม่นแม่น แม่นแม่น
เป็นใจจดใจจ่อมาเก็บของท่าแล้วเบิดแล้วบ่
ก็ได้บอกบอก บอกแฟนคลับบอก เอฟ ซี ครับญาติหาบ่เห็นหน้า
แฟนคลับ เอฟ ซีเทื่อบ่เห็นหน้าก็พ้อกันวันที่ยี่สิบห้าว่าซั้นป๋าอ้วนสิมาให้ทันแน่นอนนะคะ
อืม อ่ามาท่านอยู่ยี่หาท่านอยู่
มาทันแน่นอนวันที่ยี่สิบห้า เพราะมันมีการผูกแขน
ครับ
อ่า ต้อนรับน้องใหม่ เอิ้นขวัญผู้เก่า
ครับ ครับ
นะคะ ป๋าอ้วนต้องมาให้ทันเดะ
แรงก็ แรงก็จะบอกผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
เพราะว่าได้สดก็บ่เป็นหยังดอกเวทีก็ตั้งไว้แล้ว
เท่านั้นตั่ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
แม่น
เวทีเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ใส่ไฟเท่านั้นล่ะ
อืม ไฟไฟกับเฮาบ่ได้เฮ็ดดอกก็หยังอยู่อยู่ก็เฮ็ดฉากเฮ็ดหยังใส่ซื่อๆเพราะว่าเวทีก็แล้วแล้วล่ะ
ค่ะ แล้วแล้ว
อืม
เวทีก็ได้
แม่น
จัดการอิหยังเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็
เดี๋ยว
ไปตั่วธุระ
เดี๋ยวไปเชียร์เชียร์เชียร์ธุระเจ้าของซะก่อน
ธุระเนาะ เคลียร์ธุระเจ้าของซะก่อน
อืมมันหมักหมมหลายอืมโดนแล้ว
เอา เอาเป็นว่าเดินทางปลอดภัยครับป๋าอ้วน
ครับขอบคุณนะครับเด้อ
ค่ะ พี่น้องนะครับป๋าอ้วนเพิ่นก็บ่
ครับ
อ่า ได้อยู่นะครับ เพิ่นมี เอฟ เอ่อ เพิ่นมีการที่จะไปธุระเนาะพี่น้องเนาะนะคะ <laughs> เป็นหยังล่ะพ่อ
หือ
หือ นอนเป็นหยังล่ะ
โอ้ยนอนเล่นไปซั่นละลูกเอ้ย
ได้ข่าวว่าบ่สบาย
นอนมีแนวเฮ็ด บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังว่าซั้นกินยาแล้ว
อืมเป็นนำหวัดนี่ล่ะ
เป็นหวัด
กินยาพาราแล้วก็แล้ว
ค่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว เรียบร้อยแล้ว
กินข้าวเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ข้าวเที่ยง
ยังข้าวเที่ยงมันก็เฮากัน
เหลือข้าวเที่ยงข้าวแลงก็บ่กินซ้ำพอห่าลางมื้อ
อ่า
ห่าลางมื้อคิดอยากก็กิน ห่าลางมื้อก็บ่กิน อยู่ง่ายง่ายสบายสบาย
เฒ่าแล้วมันกินข้าวบ่แซ่บปานใดดอก
กินข้าวบ่แซ่บติเฒ่าแล้ว
อืม
โอ๊ย อย่าว่าแต่ผู้เฒ่า ตั้งแต่เด็กน้อยก็ยังคาบแซ่บคาบบ่
อืม
คาบใดได้กินจ้ำแจ่วก็บ่แซ่บดอก คันคาบใดได้กินลาบเนื้อก็แซ่บอยู่ <laughs> อา นะคะ ขอบคุณนะคะพ่อพรชัยนะคะ ฝากพี่น้องแหน่เด้อนะคะ พ่อก็อยู่ง่ายกินง่ายจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะ
ครับครับครับขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อนะครับ ยังเป็นกำลังใจให้เพชรลำเพลิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ให้เพชรลำเพลินอยู่ไปตลอดนะครับอีกจักหน่อยเราก็สิก้าวไปเรื่อย
เอานางคมมาเด้อพอเอ้ย
ค่ะ
ๆนะครับก็ให้พี่ให้น้องนั่นล่ะเบิ่งแยงซอยกัน
เบิ่งแยงช่วยกันพี่น้องนะคะ
ครับผม
ขอบคุณพ่อค่ะนะคะ สำหรับวันที่สิบหกนะคะก็ฝากพี่ฝากน้องซื้อบัตรจองตั๋วคือเก่าหั้นล่ะนะคะ พี่น้องขานะคะ ซื้อบัตรจองตั๋วบัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะ ทักเพชรลำเพลินแฟนเพจเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขนส่งสิลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ เอาอยู่ดีมีแรงโชคดีมีชัยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ